สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูผักชนิดหนึ่งก็คือนี้เลยหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นหรือว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะก็คือมะระขี้นกนั่นเองมะระขี้นกนะคะซึ่งมะระขี้นกเนี่ยก็จะมีผลเล็กๆไม่เหมือนมะระ มะระจีนนะคะถ้าเกิดว่ามะระจีนเนี่ยเขาก็จะแบบลูกใหญ่ๆยาวๆส่วนมะระขี้นกเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า อ่ะลูกสั้นๆมีเหลี่ยมๆนะคะแล้วก็ ส่วนมากหลายๆท่านที่สามารถกินดิบได้เนี่ยเขาก็นำไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าใครที่ไม่ค่อยชอบอ่ะรับประทานผลดิบเนี่ยก็สามารถมาลวกได้นะคะยอดนี้ก็สามารถมาลวกจิ้มพริกได้นะคะมะระขี้นกเนี่ยก็จะมี อ่ารสขมนิดนึงนะคะหรือว่าหลายๆท่านที่ชอบอ่ารสขมเนี่ยก็สามารถทานได้เลยนะคะนำไปจิ้มดิบกับน้ำพริกเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าอร่อยมากดิฉันเนี่ยชอบทานอ่ะดิบๆนะคะ เนี่ยก็มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เกิดขึ้นในบ้านด้วยก็เลยรดน้ำ ทุกๆวันเลยนะคะมันก็เลย งามนิดหนึ่งแล้วก็ ผลของมะระเนี่ยนะคะโหออกนะคะออกดกมากเลยทีเดียวค่ะเหมือนแบบว่ายิ่งเด็ดยิ่งออกนะคะเนี่ยก็ลูกเล็กๆเนี่ย แล้วก็ดอกเนี่ยก็ออกเรื่อยๆนะคะนี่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  นี่นะคะ ค่ะแล้วก็มะระมะระขี้นกนะคะเขาบอกว่ามีคุณสมบัติเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า มากเลยทีเดียวแล้วก็มีสรรพคุณที่ ดีมากเลยของมะระขี้นกนะคะมะระขี้นกเนี่ยก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายเราด้วยซึ่งโบราณเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะนี่แหละก็ เป็นดังที่โบราณเขาบอกไว้นะคะ ค่ะแล้วก็ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในตับอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยป้องกันความหนาตัวของผนังหลอดเลือดแดงแล้วก็ช่วย ยับยั้ง สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าขับถ่ายสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายด้วยนะคะแล้วก็ ยังช่วยบำบัดรักษาโรคเขาบอกว่าเบาหวานอีกด้วยนะ นี่นะคะ ปัจจุบันนี้คนก็เป็นโรคเบาหวานกันเยอะนะคะ ค่ะแล้วก็ ช่วยลดความดันของโลหิตด้วยนะคะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวแหละนะคะ ต้นเดียวเนี่ยโอ้โหนานแล้วเนาะ เราก็รดน้ำทุกวันแล้วก็ทำค้างให้กับมะระด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ยังช่วยทำให้เจริญอาหารด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าสารที่มีรสขมเนี่ยจะช่วยกระตุ้นน้ำย่อยให้ออกมาแล้วก็ทำให้เรารับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยอาการไอเรื้อรังด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยลดเสมหะ โดยที่เราใช้รากนะคะ ทาง แพทย์แผนไทยสมุนไพรเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เราอยากจะเรียนรู้สรรพคุณหรือว่าอยากจะ รู้สรรพคุณให้ชัดเจนเนี่ยก็สามารถถามแพทย์แผนไทยหรือว่าคุณหมอเขาได้นะคะเขาก็อาจจะให้ความรู้เพิ่มเติมเราได้ค่ะแล้วก็ยังช่วยอาการปวดฟันโดยเขาบอกว่าใช้รากสดของมะระขี้นกเนี่ยต้มน้ำดื่มนะคะแล้วก็เถาแห้งสามกรัมต้มกับน้ำหรือว่ารากเถาก็ได้นะคะ ก็สามารถช่วยบำบัดได้ด้วยแล้วก็ช่วยอาการร้อนในกระหายน้ำด้วยนะคะแล้วก็ช่วย ย่อยอาหารได้ดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ ช่วยรักษา อาการบิดหรือว่าถ่ายเป็นเลือดได้ด้วยนะคะโหนี่สรรพคุณมากมาย หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่อยากจะรู้เรื่องราวของสมุนไพรหรือว่าพืชผักสมุนไพรเนี่ยก็สามารถสอบถามผู้ที่เขามีความชำนาญทางได้นะคะเพราะว่า เขาก็จะสามารถแนะนำให้เราได้อย่างถูกต้องค่ะนี่โอ้โหนี่ดกมากเลยทีเดียวค่ะมะระนะคะ นี่ปลูกไว้แค่ นี้แหละนะคะมันก็มีอยู่ ต้นเดียวเนี่ยทำค้างให้มันนะคะก็ ขึ้นแขนงแตกแขนงเยอะแยะมากเลยทีเดียวกินไม่หวัดไม่ไหวนะคะเพื่อนบ้านมานี่ก็ให้เขาเก็บไปเหมือนแบบว่ายิ่งเก็บยิ่งออกลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มะระมะระขี้นกค่ะนี่ทำค้างทำค้างให้เขานะคะ ก็หลายๆท่านที่มีพื้นที่เนี่ยก็สามารถปลูกไว้ได้หรือว่า ถ้าเกิดว่ามันขึ้นก็อย่าไปถอนทิ้งนะคะเพราะว่าก็มีประโยชน์แล้วก็เราสามารถทำ มาทำอาหารรับประทานได้ค่ะอันนี้ก็เป็นการ รีวิวเรื่องราวของมะระขี้นกมะระขี้นกค่ะขอบคุณนะคะหลายๆท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปของเรายังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูอีกต่อไปนะคะ